ตาที่คุมด้วยรีโมทคอนโทรล กล่องหุ้มเกราะแข็ง ห้องฉุกเฉินที่ส่งตรงจากฟ้า วิธีเอาตัวรอดจากพายุและสายตาที่สอดรู้ และรถบรรทุกยักษ์ที่ไม่หวั่นต่อกระสุน Battle Factory ก้าวไปอยู่แนวหน้า เจาะลึกโรงงานลับ ที่ซึ่งอาวุธถูกผลิตเพื่อสงคราม เมื่อส่วนประกอบของเฟือง เคเบิล และซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ลอยได้ เป็นดวงตาที่บินอยู่บนฟ้าและนักล่าแสนไฮเทค UAV ย่อมาจากอากาศยานไร้คนขับ เครื่องมือคุมด้วยรีโมทคอนโทรลใช้ลาดตระเวนระยะไกลและการต่อสู้ รู้จักกันดีว่าโดรน มีทั้งขนาดเล็กพอให้ใส่กระเป๋า หรือใหญ่เท่ากับเครื่องบินเจ็ตต่อสู้ เร็วพอกับเครื่องบิน คนขับลอยกลางอากาศได้นานกว่า 24 ชั่วโมง ควบคุมด้วยดาวเทียมที่เชื่อมต่อทั่วโลก หุ่นยนต์ตอบสนองการบิน ING โดรนลาดตระเวนมีความเร็ว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยน้ำหนัก 45 กิโลกรัม โดรนราคา 80,000 เหรียญนี้คงทนต่อทุกสภาพอากาศ แม้กำลังลมแรงสูง ปัจจุบันถูกใช้งานในแอฟริกาตะวันออก เพื่อเฝ้าระวังการบุกรุกเขตชายแดน ส่วนประกอบของมันได้แก่เครื่องยนต์ ตัวขับ และโครง ใบพัดจิ๋วทำจากโครงคาร์บอนไฟเบอร์ ซึ่งแข็งแรงกว่าเหล็ก 10 เท่า ลำตัวส่วนอื่นประกอบด้วยไฟเบอร์กลาสน้ำหนักเบา ซึ่งไม่รบกวนสัญญาณความถี่วิทยุที่ควบคุมมัน เฟืองหลักควบคุมตัวหมุนหลักและหาง ฟันทุกซี่บนเฟืองประดิษฐ์ทำมุมทแยงแทนที่จะเป็นมุมตรง ช่วยลดเสียงดังและไม่ให้โครงสั่นสะเทือน เป็นการเพิ่มเสถียรภาพการซุ่ม เหมือนเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป โดรนประกอบด้วยมุมต่างๆ ที่ช่วยยกตัวและไม่ให้หมุนอย่างไร้การควบคุม ระบบตัวขับทั้งสองอยู่ในลำตัวหลักของโครงและในหาง ตัวขับสองทางนี้ช่วยมันคงตัวและไม่หมุน ช่วยในการหันหรือเลี้ยวซ้ายขวา ตัวขับประกอบขึ้นจากอลูมิเนียม CNC ขั้นแรกคือการประกอบส่วนหาง ต่อไปคือประกอบตัวขับหลัก ตัวขับหลักทำหน้าที่ยกโดรนขึ้น ส่วนที่โค้งนี้ช่วยในการทรงตัวและไม่ให้หมุน โดรนตรวจการใช้อย่างแพร่หลายเป็นครั้งแรกในสงครามเวียดนาม ฉายาไฟบีประกอบด้วยกล้องที่ใช้ในการทหารและทำภารกิจลาดตระเวน 20 ปีมานี้มันแทบไม่เปลี่ยนไป กระทั่งโดรนสำรวจรายละเอียดได้ถึงครึ่งกิโลเมตร และส่งรูปภาพได้ทันที เสียงของโดรนซึ่งหมายถึงการโจมตีจะตามมา กุมภาพันธ์ปี 1991 หลังจากเรือรบสหรัฐฝ่าการป้องกันในเกาะฟิลากาใกล้คูเวตซิตี้ ทางนาวิกจึงส่งโดรนไร้อาวุธไปลาดตระเวน เมื่อชาวบ้านได้ยินเสียงของมัน ก็คิดว่าโดรนที่บินต่ำนี้จะโจมตีเป็นระลอกที่สอง กองทหารที่นั่นจึงรีบยอมแพ้ต่อโดรนทันที เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มนุษย์ยอมแพ้ให้หุ่นยนต์ เริ่มจากการประกอบเฟืองลงจอด ส่วนล่างทำจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ขาตั้งทิ้งระยะห่าง 8 นิ้ว เพื่อติดตั้งกล้องและตัวเซ็นเซอร์ เชื่อมต่อใบพัด คอมพิวเตอร์ onboard และพลังงานถูกติดตั้ง เครื่องยนต์ทรงพลังแบตเตอรี่ 500 วัตต์ทำความเร็ว 70 คลิก ทำงานต่อเนื่อง 40 นาทีโดยไม่ต้องชาร์จ สุดท้ายใบพัดถูกติดเข้าไปในตัวขับหลักและหาง ตัวตอบสนองทำหน้าที่บรรจุกล้อง DSLR ซึ่งถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอความคมชัดสูงจากระดับ 275 เมตร สิ่งสำคัญแรกของการทดสอบ อากาศยานไร้คนขับนี้ต้องไม่สั่นสะเทือน แรงสั่นเพียงเล็กน้อยทำให้ไม่ราบรื่น เปลืองพลังงานและภาพไม่ชัดเจน โดรนเป็นที่นิยม ไม่ว่าจะเพื่อลาดตระเวนจากที่สูงหรือโจมตีทางอากาศ โดรนนั้นทั้งทรงพลังและมีทั้งทักษะของมนุษย์และเทคโนโลยีหุ่นยนต์ เป็นอีกก้าวหนึ่งของสงครามในโลกอนาคต เม็ดพลาสติกน้ำหนักเบาเหล่านี้จะถูกหลอมและขึ้นรูปเป็นกล่องแข็งแกร่งกันน้ำซึ่งเป็นห้องฉุกเฉินพกพา ต้นทศวรรษ 1960 อุปกรณ์และเสบียงทหารทั้งหมดถูกบรรจุและขนส่งในลังไม้ มันทั้งหนักและต้องงัดด้วยชะแลงเหล็ก และเมื่อเปิดใช้แล้วก็ไร้ค่า ปัจจุบันกล่องขนส่งผลิตจากพลาสติกคอพัสซ่าเบากว่าและทนทานกว่าไม้ ทั้งยังสะอาดพอให้บรรจุเวชภัณฑ์ และสามารถทิ้งลงจากเครื่องบิน มันปิดแน่นเพื่อกันน้ำ อากาศและทราย ขณะที่ภายในกล่องยังคงสภาพดีและเป็นกลาง กล่อง ECS นี้ประกอบด้วยฮาร์ดแวร์และลำตัว เม็ดโพลีเอทิลีนสีทรายถูกชั่งตวงและเทลงในแม่พิมพ์ จากนั้นก็ปิดฝาและตรึงไว้กับแขนกล ขั้นแรกคือหมุนแม่พิมพ์เพื่อให้เม็ดโพลีเอทิลีนกระจายอย่างสม่ำเสมอ จากนั้นนำเข้าสู่เตาอบด้วยความร้อน 300 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 20 นาที เมื่อร้อนแล้วเม็ดโพลีจะหลอมเข้าด้วยกันกลายเป็นพลาสติกแข็งที่ขึ้นรูปตามแม่พิมพ์ จากนั้นย้ายไปพักให้เย็น โดยมีพัดลมยักษ์คอยเป่าจนเสร็จสิ้น แม้จะยังร้อนอยู่ กล่องถูกดึงออกจากพิมพ์ ระหว่างขึ้นรูป โฟมแข็งถูกสอดเข้าไปข้างใน เมื่อเย็นลง มันจะหดตัวประมาณ 6 มิลลิเมตร และโฟมสอดจะช่วยคงรูปทรงคลุมผ้าเพื่อไม่ให้เย็นเร็วเกินไป เมื่อเรียบร้อยแล้ว ย้ายโฟมสอดด้านในออก ใช้เวลาอีกครึ่งชั่วโมง ขอบพลาสติกส่วนเกินหรือ Return Cap ถูกตัดออก ใช้เครื่องพ่นไฟทำให้เรียบ และใช้หัวเชื่อมเพื่อปกปิดจุดบกพร่องจากการตัดขอบ ขัดพื้นผิวให้เรียบ และใช้ใบมีดคมพิเศษเพื่อเล็มขอบส่วนเกินออก สุดท้ายพ่นสารประกอบทับลงไปเพื่อกำจัดความมันวาวจากเครื่องพ่นไฟ ช่วงสงครามเกาหลีโรงพยาบาลทหารเคลื่อนที่หรือหน่วยแมชจะก่อตั้งให้ใกล้แนวหน้าที่สุด โดยไม่ให้พวกแพทย์ได้รับอันตราย ทหารหลายนายเสียชีวิตระหว่างนอนเปลหรือบนรถขณะรอความช่วยเหลือ ขณะนี้มีกล่องเช่นกล่อง ECS ซึ่งเป็นห้องฉุกเฉินที่ส่งตรงถึงแนวรบ อุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่เสียหายเลย ช่างเป็นความแตกต่างของความเป็นความตาย ขั้นแรกติดตั้งเคเบิลโลหะจิ๋วหรือสายคล้อง เป็นบานพับฝาปิดเปิด ต่อไปเจาะรูเพื่อเป็นช่องระบายความดัน ช่วยลดความดันอากาศเมื่อขนส่งด้วยเครื่องบิน จากนั้นเคลื่อนย้ายไปยังขั้นตอนถัดไป เพื่อติดตั้งสลักกลอน เมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อย ทากาวตามร่องที่อยู่บนขอบ และติดด้วยแผ่นยางกันน้ำ นำกล่องไปทดสอบเพื่อดูว่ากันน้ำได้ไหม หากผ่านการทดสอบใต้น้ำก็บรรจุลงกล่องและเตรียมขนส่งต่อไป ไม่ว่าจะใส่อะไร กล่องใบนี้เรากล้ารับประกันว่าเอาอยู่ Battle Factory ตอนต่อไป วิธีการสร้างที่คุ้มภัยชั่วคราว รถบรรทุกหนักครึ่งตันแปลงร่างเป็นสุดยอดบรรทุก นักบินเครื่องตกหรือทหารที่อยู่ในบริเวณคับขัน การเอาตัวรอดที่ดีคือการหาที่หลบภัย หน่วยรบพิเศษคิดค้นการฝึกฝนเพื่อสอนให้สร้างกระท่อมสามเหลี่ยม ปกป้องจากสภาพอากาศ และหลบหลีกสายตาศัตรู กระท่อมสามเหลี่ยมประกอบด้วยโครงหลังคา และส่วนกำบัง แต่ก่อนจะลงมือสร้างได้ต้องหาทำเลที่เหมาะสม เมื่อมองหาทำเลในการสร้างกระท่อม ให้อาศัยแนวบังธรรมชาติเช่นที่โล่งที่มีต้นไม้ขึ้นบดบัง มีกิ่งไม้หักมากรวมทั้งใบไม้เพื่อใช้เป็นวัสดุก่อสร้าง ควรเป็นพื้นเรียบเพื่อให้กระท่อมมั่นคงและป้องกันน้ำฝนไหลเข้ามา ทำเลที่เหมาะสมก็คือที่มิดชิด แต่สามารถเข้าถึงแหล่งน้ำและอาหารได้แก่พืชผักที่กินได้ เช่นลูกไม้หรือเห็ดแมลงเพื่อเสริมโปรตีนเล็กน้อย สิ่งแรกที่ควรพินิจคือขนาดของกระท่อม จะต้องยาวพอปกคลุมศีรษะถึงปลายเท้า แนะนำให้นอนลงและปักไม้วัดขนาด สร้างที่นอนก่อน ส่วนนอกของกระท่อมเป็นขั้นสุดท้ายเพื่อป้องกันการพังทลายขณะใส่ของเข้าไป เปลือกไม้และกิ่งสนเป็นพื้นผิวที่นุ่มสบาย ช่วยกั้นระหว่างลำตัวกับพื้นไม่ให้เย็นหรือเปียกชื้น เราเสียความร้อนไปกับพื้นดินมากกว่าอากาศ โครงกระท่อมทำจากกิ่งไม้3กิ่ง ส่วนหน้าประกอบจากกิ่งไม้ที่ยาวเท่ากัน รองรับ ส่วนกลางเป็นเสาค้ำที่เป็นแนวนอนจากส่วนหน้าถึงพื้นดิน หากสามารถหาได้กิ่งที่แตกปลายเป็นง่ามจะใช้ค้ำยันได้ดีกว่า ความยาวของส่วนหน้าเท่ากับความสูงของกระท่อม กระท่อมที่เตี้ยจะกักเก็บความร้อนได้ดีแต่จะขยับเขยื้อนได้ลำบาก กิ่งไม้ซีด้าดัดง่ายใช้เป็นเชือกผูกเสาส่วนหน้าเข้าด้วยกัน 2 มิถุนายน ปี 1995 นักบินต่อสู้สกอตต์โอเกรดี้ถูกยิงตกที่บอสเนีย เขาจำเป็นต้องกระโดดร่มลงสู่ป่าที่ห่างไกล ไม่มีน้ำและอาหาร โอเกรดี้ต้องไม่เป็นที่พบเห็นและเอาตัวรอด รอคอยความช่วยเหลือ อาศัยทักษะการอยู่รอดล้วนๆ ตอนกลางวันเขานอนในกระท่อมที่สร้างขึ้นจากทุกอย่างที่หาได้ เดินทางตอนกลางคืนเพื่อหลีกเลี่ยงการจับได้ กินเพียงแต่พืชผักแมลงและน้ำฝนที่ใช้ฟองน้ำซับ โอเกรดี้รอดชีวิตและการถูกจับถึง6 คืน ก่อนที่นาวิกจะมาช่วยเหลือ ขั้นแรกเก็บกิ่งไม้ที่มีความสูงไล่เลี่ยกัน เพื่อเรียงตามเสาค้ำตรงกลาง ถ้าจำเป็นสามารถหักหรือตัดกิ่งไม้ด้วยมีดพก สร้างหลังคาด้วยการพิงกิ่งไม้กับเสาส่วนกลาง ห่างกัน 2-3 นิ้วเพื่อทำเป็นแผ่นบัง เมื่อทำเสร็จดังนั้นแล้ว มุงหลังคาด้วยกิ่งไม้ที่มีใบอ่อนเพื่อสร้างหลังคากันลมฝน หลังคามุงจากกันลมฝนและหิมะ ขณะที่กักเก็บความร้อนไว้ภายในกระท่อม ทหารที่อยู่ในวงล้อมศัตรู การเอาชีวิตรอดคือการอยู่นอกสายตา จึงต้องอำพรางกระท่อมด้วยใบไม้ที่ร่วงหล่นตามธรรมชาติ มันอาจไม่ใช่ค่ำคืนที่ดีเท่าไหร่นัก แต่กระท่อมหลบภัยคือสถานที่ที่อบอุ่น แห้ง และปลอดภัยจนกว่าจะมีใครมาช่วย ช่วงหน้าใน Battle Factory รถเคลื่อนย้ายกำลังพลที่ไม่หวั่นต่อห่ากระสุน นำรถบรรทุกทั่วไปมาแยกส่วนและประกอบขึ้นใหม่ด้วยโลหะหนัก เท่านี้ก็กลายเป็นป้อมปราการกันกระสุนติดล้อแล้ว รถเคลื่อนย้ายกำลังพลอินคัสทั้งรวดเร็วคล่องแคล่วและกันกระสุน ขนส่งทหารหรือตำรวจ10 นายเข้าหรือออกได้ทุกบริเวณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังปลอดภัยแม้จะตกอยู่ใต้ห่ากระสุน รถเคลื่อนย้ายกำลังพลปรากฏในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง The Mark Knight ใช้งานเป็นครั้งแรกในฝั่งตะวันตกเพื่อบรรทุกทหารราบพร้อมรถถังผ่านแนวรบศัตรู กองพลเคลื่อนย้ายได้ทีละมากๆและตรงสู่สนามรบทันที การผลิตเริ่มในเดือนกันยายนปี 1917 The Mark Knight เพียง 3 คันผลิตทันสงครามยุติในปี 1918 แม้จะผลิตออกมาได้เพียงน้อยนิด แต่มันก็เปลี่ยนแนวทางของสงครามตลอดไป รถเคลื่อนย้ายกำลังพลอินคัสประกอบด้วยลำตัวเพลารถ และเกราะหุ้ม รถเคลื่อนย้ายกำลังพลอินคัสเริ่มต้นจากรถบรรทุก Ford F550 Super Duty การแปลงโฉมเริ่มจากแยกชิ้นส่วนถอดออกจนหมดเหลือไว้เพียงแต่เพลารถโครงเปลือยๆและเครื่องยนต์กับล้อทั้งสี่ ตอนนี้พร้อมสำหรับการประกอบใหม่แล้ว เสริมเพลารถด้วยเหล็กกล้าคาร์บอนต่ำเพื่อให้ทนต่อการใช้งานสมบุกสมบัน เบรกและระบบรองรับถูกปรับแต่งเพื่อรับการบรรทุกเกราะบนพื้นขรุขระ ขั้นต่อไปคือการหุ้มเกราะ ซึ่งเป็นเปลือกหนาที่ทะลวงไม่เข้าทนทานต่อแรงระเบิดและทุกการโจมตี แต่ก่อนจะทำเช่นนั้นโลหะหนักหรือ B6 ต้องทดสอบก่อน ตัวอย่างของแต่ละชิ้นถูกตัดมา และยิงเข้าจุดเดิมติดกัน3 ครั้ง ถ้ากระสุนเจาะไม่เข้าสักนัด ก็ถือว่าพร้อมใช้งานแล้ว ถ้าไม่ผ่านการทดสอบ ต้องทิ้งเหล็กทั้งม้วน เหล็กกันกระสุนเข้าสู่กระบวนการผลิต และเริ่มทำเกราะหุ้มได้ ตัดเป็นรูปทรงด้วยเลเซอร์รวมทั้งหน้าต่างและป้อมปืน ต่อไปนำเกราะไปดัดด้วยเครื่องกดทับ10 ตัน โลหะหนักยังถูกใช้ห่อหุ้มเครื่องยนต์ของรถในกรงกันกระสุนเพื่อให้ทำงานระหว่างโดนยิงเมื่อเริ่มต้นสงครามโลกครั้งที่สอง ทั้งสองฝ่ายตระหนักถึงความจำเป็นของการสั่งและควบคุมยานพาหนะ ผลก็คือทั้งฝ่ายพันธมิตรและฝ่ายอักษะต่างก็ผลิตรถหุ้มเกราะในปริมาณ พัฒนาจากรถหุ้มเกราะธรรมดาเป็นวิศวกรรมศาสตร์ที่ซับซ้อนและเปี่ยมด้วยประสิทธิภาพ ปัจจุบันมันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ของทุกๆกองทัพ โครงรถหุ้มเกราะทำจากเหล็กเหนียว ปริมาณคาร์บอนต่ำทำให้เหล็กยืดหยุ่นแทนที่จะแตกเมื่อเจอทางไม่เรียบหรือการโจมตี พื้นเหล็กบนเพลารถช่วยรับแรงระเบิด ประกอบโครงภายนอกนำมาติดกับเพลารถและเชื่อมเข้าด้วยกัน ผนังบุโฟมถูกประกบด้วยแผ่นเกราะทั้งสอง ปกป้องผู้โดยสารจากอากาศเลวร้าย และเป็นการรองรับแรงโจมตีอีกชั้นหนึ่ง โลหะหนักหรือ B6 นั้นถูกเชื่อมเข้ากับด้านในของลำตัว พื้นผิวจึงไม่ระคายกระสุน มันต้องเจาะให้ถึงชั้นเหล็กเหนียว ทะลุผ่านผนังบุโฟม พุ่งไปเจอชั้นโลหะหนัก เพื่อให้ถึงตัวผู้โดยสารด้านใน ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เมื่อถูกพ่นพื้นผิวด้วยสีพิเศษที่ป้องกันการสะท้อนแสง เหลือแค่ติดตั้งกระจกกันกระสุน เบาะนั่งและแผงหน้าปัด หลังการผลิตกว่า100 ชั่วโมง รถบรรทุกกันกระสุนก็พร้อมสำหรับการทดสอบ ทั้งในด้านความเร็ว การขับขี่ และความพร้อมในการเผชิญกับทุกพื้นผิว การแปลงโฉมจากธรรมดาเป็นรถหุ้มเกราะ เปรียบเหมือนการแปลงร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่ และเมื่อการแปลงร่างเสร็จสมบูรณ์ ไม่มีอะไรหยุดยั้งมันได้